สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 6985 TAROT STUDIO นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ และ topic ที่ไอจะทำนั้นเป็น topic ที่มีชื่อว่า เขามองเรายังไงช่วงนี้ ไอจะไม่เช็คพลังงานของคุณนะคะ ถ้าปกคลิปนี้ดึงดูดคุณเข้ามา อาจเป็นไปได้ว่าน่าจะมีพลังงานของคุณอยู่ใน random นี้ ขอให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับชมเช่นเคย ถ้าคุณพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกับไพ่สำรับแรกกันเลยค่ะ คุณมีพลังงานของนักพยากรณ์ คุณมีพลังงานของผู้ที่มีเซนส์แรง มีความเชื่อในเรื่องของสัญชาตญาณ แต่คุณก็สามารถ balance พลังงานในตัวของตัวเองได้ ศรัทธาแต่มีการพิสูจน์ด้วยตัวของคุณเองหรือว่าคุยกับตัวเองนะคะ หาคำตอบกับตัวตนข้างในอะ Blue Temple Blue Temple ก็คล้ายๆกับมีความเชื่อในเรื่องของการปฏิบัติ ในเรื่องของคำสอน แต่สูงกว่านั้นก็คือจิตวิญญาณ ดังนั้นจากหน้าไพ่เลยนะ เขามองว่าคุณมีพลังงานลึกลับ คุณเป็นคนลึกลับ คุณเป็นคนที่มีพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์รายล้อม มีพลังงานเบื้องบนรายล้อม คือพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่ว่าจะเป็นพลังงานที่ท่านโน้มตัวลงมาหา แต่มันมีกลิ่นอาย มันมีเหมือนกับอะไรที่ครอบคลุมตัวคุณอยู่ มีความขลัง ใช่ใช่ใช้คำว่า ขอใช้คำว่า เขามองว่าคุณดูมีความขลังในตัว เป็นความขลังที่สง่างามนะ แม้ว่าคุณจะไม่ได้ใส่เสื้อผ้าที่คล้ายๆกับเป็นโทนทึบ แต่บุคลิกอะค่ะ บุคลิกคำพูดจา การวางตัว ดูมีมนต์ขลัง ดูมีมนต์สะกด แววตาของคุณเวลาที่พูดด้วยแล้ว มีการเชื่อมต่ออะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่าคุณมีพลัง คุณมีพลังอำนาจเข้มข้นอยู่ในตัว และเป็นพลังงานดีนะคะ เหมือนคนมีอำนาจในตัว และมี พลังงานดีๆรายล้อม น่าเกรงขาม ด้วยตัวของตัวคุณเอง เขามองว่าคุณดูมีพลังอำนาจมีความน่าเกรงขามในตัวเอง นี่คือสิ่งที่เขามองคุณ ดูมีพลังในแววตานะคะ มี ความรู้ความสามารถมีปัญญาญาณ มีความฉลาด บางทีคนเรา ดูปุ๊บแล้วคุณรู้ได้เลยว่าคนนี้มีความรู้ความสามารถ มันมีนะคนที่มีพลังออร่าจากข้างใน แม้ว่าคนคนนั้นจะซ่อน นะคะเป็นเหมือนกับคนคมในฝัก คุณไม่ได้เป็นคนพูดเยอะนี่ช่วงที่เขาเห็นนะคะ เข้าใจง่ายถ้าเกิดว่ามีการอธิบายอะไร ออกไปเนี่ยหรือเขา present อะไรออกไป ดูคุณเข้าใจง่ายแล้วก็ get ในคำตอบเผลอๆนะคะช่วยเขาให้ได้ขยายภาพที่เขาอยากจะพูดคุยได้ชัดเจนมากขึ้นด้วยซ้ำถ้าจำเป็น เขามองว่าคุณเป็นคนหลักแหลมนะ มีปัญญาแต่ว่าไม่ค่อยจะแสดงออกเท่าไหร่ แต่มีพลังที่ไม่สามารถที่จะซ่อนไว้ได้คือพลังความฉลาด พลังความรู้ทันคน เขามองว่าคุณดูฉลาดลึกลับซับซ้อนรู้ทันคน มีบารมีในตัว แต่เป็นคนใจดีนะคะจิตใจดี เวลาที่คุณลงมือทำอะไรปฏิบัติอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ดูคุณดูมุ่งมั่นตั้งใจกับสิ่งที่คุณทำคุณดูใช้เวลานะคะให้เวลากับสิ่งที่คุณทำไม่ว่าจะเป็นการลงมือทำหรือว่าอาจจะพูดคุยกับใครก็ได้ ดูคุณใส่ใจเวลาพูดคุยแล้วอาจจะมีออกไม้ออกมือด้วยนะคะเป็นรสชาติในการพูดคุยแต่ก็คง มีท่าทางอะไรบางอย่างที่ดูแล้ว น่ารักดูแล้วเขาหลง บุคลิกคำพูดท่าทางของคุณ ดูสง่างามแบบ มีความอ่อนโยนรู้เลยว่า เป็นอะไรที่โพสิทีฟ เบาสบายค่ะ ดูเหมือนเขาได้สัมผัสตัวตนที่แท้จริงของคุณนะ เผลอๆครั้งล่าสุดที่เขา ได้พบเจอคุณหรือ ได้เดินผ่านได้ บังเอิญเจอเนี่ยเขาเห็นความเป็นธรรมชาติของคุณเขามองว่า มันน่ารักดีนะเวลาที่เขา เห็นคุณในรูปแบบที่เป็นตัวของตัวเองนะคะ มีหมายเลข2เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะ แล้วก็มีหมายเลข 54 ด้วย เขาชอบเวลาที่คุณ ไม่ต้องมีบทบาทอะไรอะค่ะ น่าจะสไตล์ ออกไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตหรือเปล่านะคะ คุยกับเพื่อนหรือแม้แต่กระทั่งคุยกับเขาเนี่ย ดูเป็นตัวของตัวเองในแบบที่น่ารักกว่า เป็นผู้ที่ในเวลาในช่วงวันหยุดก็อีกแบบนึง ในช่วงเวลาทำงานก็อีกแบบนึง คุยกับเพื่อนก็อีกแบบนึง ไม่ต้องใส่หัวโขน ถอดหัวโขนออก คุณคือผู้ที่ ชอบที่จะศึกษาหาความรู้อยู่เสมอ มีความกระตือรือร้นในการเรียนนะคะ การศึกษา แล้วก็ถ้าเกิดคุณกับเขาได้พูดคุยกันเนี่ยดูเหมือนเขา เชื่อใจคุณยังไง เขาก็ยังเชื่อใจคุณแบบนั้นอยู่ ดูคุณเป็นผู้ใหญ่นะพลังงานเนี่ยแม้ว่าบางคนนะคะจะมีความอ่อนเยาว์อ่อนวัยนะ แต่ว่าการกระทำคำพูดบุคลิกของคุณดูน่าเคารพอะค่ะ แล้วลักษณะเป็นคนที่น่าจะพูดทางสายตาทางแววตามากกว่าที่จะสื่อสารแบบกับคำพูดด้วยซ้ำ มีหมายเลข 43 เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรดูเหมือนมีจุดหมายปลายทาง มีหน้าที่หลักๆ มีภาระหนักที่จะต้องทำ คุณให้ความสำคัญ เขามองว่าคุณให้ความสำคัญ กับหน้าที่ของคุณกับทุกบทบาทของคุณ แล้วคุณก็ให้ความสำคัญกับการ มีความเป็นตัวของตัวเอง เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง การที่มีสติปัญญาด้วยนะ มีความฉลาด ในเรื่องของเชาวน์ปัญญาด้วยเช่นกัน ไม่ฉลาดอย่างเดียวมีความเฉลียวด้วยนะคะ พูดถึงความเก่ง ความเก่งก็ออกมา เป็นคนเก่ง แล้วก็ เป็นคนที่ มีตัวเอง เป็นผู้นำ นำตัวเองหลีดตัวเองนะคะ ให้อิสระกับตัวเอง ในการใช้ชีวิตนะคะ แต่งตัวเหมาะกับบุคลิกอะเข้ากับบุคลิกของตัวเอง เข้ากับ นิสัย เข้ากับจิตวิญญาณ แล้วก็แต่งตัวไม่เหมือนกับคนอื่น แล้วก็ไม่มีใครที่จะทำได้เหมือนด้วยนะคะ รูปร่างหน้าตาบุคลิกแบบนี้ แล้วเสื้อผ้าหน้าผมก็ มีแต่คุณเท่านั้นน่ะที่จะแต่งแล้วมันแมทช์แบบนี้นะคะ อีกในกรณีหนึ่งถ้าเขา เชื่อในเรื่องของจิตวิญญาณ หรือว่ามีเซนส์เหมือนกันกับคุณเนี่ยนะ เขามองดูว่าพลังงานของคุณเนี่ย จิตวิญญาณอะไรร้ายไม่น่าจะเข้าใกล้ได้ค่ะ ดูเหมือนเป็นผู้ที่มีคาถาอาคมผู้ที่ มีความเก่งกล้ามีความแก่กล้าแล้วก็ด้วย บวกด้วยการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบของคุณนะคะเผลอๆอาจจะมีคาถาอะไรบางอย่างสวดแล้วทำให้ขับไล่สิ่งชั่วร้ายออกไปได้ ไม่มีใครอยากจะเข้าใกล้นะคะแม้แต่ มองว่าไม่แม้แต่คนที่คิดร้ายกับคุณนะคะน่าจะ ไม่ค่อยจะมีความสุขกับพลังงานขาวๆสะอาดแบบนี้เท่าไหร่นะคะ คนร้ายๆนี่เข้าใกล้คุณยากมากเลยนะคะ จะมีพลังงานบางอย่างมันผู้มีบารมีอะค่ะไอ้มองว่าพลังงานของผู้มีบารมีจะเป็นบารมีในลักษณะของการมีศีลมีธรรมมากกว่าดูนุ่มๆดูอ่อนโยน ดูเย็นๆนะคะดังนั้นพลังงานร้อนพลังงานดำมืดมัวเนี่ยเขาไม่ชอบอะมันสิงสถิตไม่ได้ อยากจะนินทาใครกับคุณคุณก็ไม่เอาด้วยเนี่ยเขาก็เลยไป คุณมีพลังงานดี พลังงานเย็นนะคะ เขามองแบบนั้นน่ะนอกจากจะเป็นคนที่มีปัญญามีความฉลาดด้วยแล้วยังมีพลังงานที่ผลักดันสิ่งชั่วร้ายออกไปจากตัวเองได้ด้วย คุณอาจจะกำลังจะปฏิบัติอะไรอย่างเคร่งครัดอยู่ก็ได้นะเพราะว่าไพ่ใบได้เปรียบเสมอกับไพ่ The High Priestess แล้วก็มี Blue Temple เกี่ยวกับจิตวิญญาณได้ด้วยนะคะเป็นผู้ที่เคร่งครัดปฏิบัติแล้วก็มีไพ่ที่แบบเหมือนผู้ปัดเป่าคล้ายๆกับหมอผีนะคะได้ขับไล่สิ่งชั่วร้ายนะไพ่ของคุณนะคะ จะเน้นไปในเรื่องของด้านจิตวิญญาณ คุณเป็นคนเชื่อเรื่องกรรมเนี่ย อาจจะมีเขาอาจจะเคยได้ยิน หรือคุณอาจจะได้คุยกับเขาหรือเปล่าคะในเรื่องแบบเรื่องกรรมเรื่อง กรรมทางพันธุกรรม จะมีรูปงูด้วยนะคะ เป็น DNA เป็นเผ่าพันธุ์ ดูคุณมี ความเชื่อในเรื่องของเวรกรรม แล้วก็คุณไม่ชอบที่จะทำบาป หน้ากากออกมาอีกแล้วนะคะ คือเขามองว่า เขาชอบอะยังไงเขาก็ยังยืนยันอยู่ว่าเขาชอบ ตัวตนข้างในของคุณเวลาที่คุณ ไม่ใส่หน้ากากเวลาที่คุณไม่สวมหัวโขน เวลาที่คุณได้ เป็นตัวของตัวเองและเขาก็ได้เป็นตัวของตัวเองด้วย ทีนี้หน้ากากสองอันเนี่ยมันเหมือนกับว่าถ้าคุณกับเขาเนี่ย สมมตินะว่าอยู่ในโปรเจกต์หรือว่ามีหน้าที่ที่จะต้องสื่อสารกันต้องมีบทบาทหนึ่งที่ต้องสวมเนี่ย มันรู้สึกมันไม่ได้เป็นตัวเอง แต่เขามีความรู้สึกชอบนะ ชอบเวลาที่คุณกับเขาได้ถอดหมวกถอดหน้ากากแล้วได้คุยกัน ดูมีพลังงานคล้ายๆกับเคมีเข้ากัน หรือดูแบบมี อะไรบางอย่างที่นำพาคุณกับเขาเนี่ยให้มารู้จักกันได้มา มองดูแล้วเห็นเหมือนเห็นตัวเองสะท้อนนะคะ อาจจะไม่ทุกอย่างนะที่เขาเห็นในตัวคุณแล้วเขานึกถึงตัวเอง แต่มันมีความสุขมันมีค่า คุณเป็น ผู้ที่มีความเกี่ยวข้องกับข้าราชการทหารตำรวจหรือเปล่า เป็นผู้ที่ชอบดูแลชอบปกป้องผู้อื่น แต่เขาก็ชอบอะนะ เวลาที่คุณ อาจจะสวมบทบาท มีการปกป้องตัวเองจากผู้อื่น แต่กับเขาเนี่ย ถ้าคุณลดการ์ดลงมาบ้าง หรือว่าได้เป็นตัวเอง ที่สุดเนี่ย เขาชอบมากเลย แต่เขาจะไม่ชอบนะ ถ้าคุณดูแบบ เป็นตัวของตัวเองกับคนอื่น <laughs> คนคนนี้นะ เขาชอบเวลาที่คล้ายๆกับว่า เขาชอบเวลาที่คุณไว้ใจเขาคนเดียวอะ แล้วก็เวลาที่ไม่มีเขาก็ปกป้องดูแลตัวเองเป็นนะ ดูหวงๆยังไงไม่รู้นะ โอ้ไพ่ใบนี้นะ กับใบนั้นคล้ายๆกันเลย ไอ้ไม่รู้ว่าคุณทำหน้าที่หรือว่ามีบทบาทการงานแบบไหนนะ แต่ว่าคนคนนี้ชอบเวลาที่คุณได้คลุกหรือเรียนรู้อะไรอยู่กับตำรับตำรา หรือว่าถ้าไม่ใช่นั่งบนโต๊ะขีดเขียนก็อาจจะเป็นงานที่คุณรักนะคะ อาจจะ ส่องกล้องหรือว่ากำลังจะส่องพระดูอะไรบางอย่างที่ดูมีสมาธิมากๆเขาชอบนะคะ มีหมายเลข16เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ 43 ไอบอกไปหรือยัง 43 2ใบนะคะ 43 43 มี ใบนี้ด้วยนะคะ เราต้องปิดหรือเปล่า เป็นพลังงานของเวลาทำอะไรแล้วทำจริง นะคะ เดวิลเนี่ย มี passion มาก คล้ายๆกับใบนั้นเลย มีความจริงใจ เวลาอยากทำอะไรนะจริงใจกับความรู้สึกของตัวเองนะคะ เวลาที่ คุณมุ่งมั่นหรือทำอะไรเหมือนกับหูดับไปเลย ไม่ได้ยินนะ มันอยู่ในโลกของตัวเอง อยู่ในถ้ำลักษณะแบบนั้นเลยนะ ซึ่งเขาชอบมาก ดูใส่ใจจริง ถ้าอ่านหนังสือก็อ่านแล้วก็เข้าไปทำอย่างอื่นนะคะ เวลาอ่าน 30 นาทีพักแล้วก็ไปทำอย่างอื่น ก็ยังวนมาอ่านได้อีก วนมาทำได้อีก ดูเขาชอบในการที่คุณมีการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ หรือบางที อันนี้มันมีคำว่า dark magic ด้วย dark magic เนี่ย นั่นก็เหมือนกับว่าคุณมีพลังงานในการปกป้องตัวเอง ในการป้องกันสิ่งชั่วร้ายออกจากตัวได้ คุณมีพลังงานใส คุณมีพลังงาน พลังงานดีที่เข้มข้นมากนะคะ ถ้าเกิดเขาคนนั้นเขาไม่ได้มีความเชื่อในเรื่องนี้เขาก็จะได้รับรู้ว่าอ๋อคนดีอย่างคุณคุณพระคุ้มครองตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้แต่ถ้าเกิดว่าคนที่คุณนึกถึงคนนั้นเขามีเซนส์สัมผัสคล้ายๆกับคุณน่ะเขาก็รู้แหละว่ามีพลังงานเบื้องบนหรือบางอย่างนะคะที่พลังงานขาวใสสะอาดเนี่ยปกป้องคุณอยู่ รัก นะคะเขาไอ้ถามว่าเขามองคุณยังไงช่วงนี้ เขามองว่าคุณ มีความรู้สึก ดีๆคล้ายๆกับเขาอะ ก็ถ้าเกิดว่าเขาคนนี้รักคุณนั่นก็แปลว่าคุณรักเขาเช่นกัน ไม่รู้ว่าอยู่ในสถานะอะไรแบบไหนอาจจะเป็นรักด้วยความบริสุทธิ์ใจหรือรักแบบคนรักรักแบบกัลยาณมิตรแต่ว่ามีความรักให้กันมีความรู้สึกดีๆความปรารถนาดีให้กันแน่นอน เดี๋ยวทีนี้เรามาดูไพ่ทาโร่กันนะคะ สี่ถ้วยนะคะใบแรก ดูเหมือนกับว่าถ้าเขาได้เคยยื่นข้อเสนอหรืออะไรให้กับคุณ คุณมีความรู้สึกว่า พอแล้วนะคะเพียงพอมีความสุข พอใจกับสิ่งที่มีอยู่ เขามองว่าคุณน่ะดูภูมิใจพอใจกับสิ่งที่มีอยู่ ตอนนี้ยังไม่ได้ต้องการอะไรไม่เรียกร้องอะไร แต่มีความฝันมีการจินตนาการเหมือนเดิมนะคะ ถ้าคุณมีความสามารถในด้านของการ create ผลงานนะคะมีไอเดียเยอะแยะมากมาย คุณก็ยังคงความ create ของคุณไว้อยู่แต่ในเรื่องของ ความที่อยากได้นู่นนี่นั่นให้ได้ดั่งใจเนี่ยเอาตอนนี้เลยเดี๋ยวนี้เลยเนี่ยไม่น่าจะใช่นะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนเย็นๆเป็นคนที่รอได้เป็นคนที่ใจเย็นมีความสงบ มีความร่มเย็นอยู่ในตัว คือไม่มีความโลภหรืออยากได้ของคนอื่น แต่ถ้าเกิดคุณจะทำอะไร คุณอยากได้อะไรเนี่ยคุณจะค่อยๆหาทางค่อยๆพิจารณาแล้วลงมือทำเอง นะคะลงมือเอง ทำเองถ้าตัดสินใจ นะคะถ้ารู้แล้วว่าตัวเองต้องการอะไรเนี่ยตัดสินใจแล้วทำเลยลงมือเลย แต่เหมือนคนใจร้อนนะเขามองว่าบางทีคุณเหมือนคนใจร้อนแต่ถ้าเกิดคนอื่นได้รู้จักคุณแล้วเนี่ยก่อนที่คุณจะลงมือทำในสิ่งใดนั่นก็แปลว่าคุณคิดคุณไตร่ตรองของคุณมาดีแล้วถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องทำมากกว่า ถ้าคุณกับเขาได้เคย พูดคุยกันในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย นั่นก็แปลว่าเขามีความสุขนะที่ได้พูดคุยกับคุณที่ได้รับของมอบของให้แก่กันพูดถึงเรื่องอดีตหรือว่า คุณกับเขาไม่ได้เจอกันนานแล้วได้กลับมาเจอกันอีกเนี่ย คุณมีความสุขเขารู้สึกว่าคุณดูมีความสุขคุณยังเหมือนเดิมคุณยังเป็นคนที่เข้าใจเขาแล้วก็คนที่เขาคิดถึงเหมือนเดิม อยากเจออีกนะคะ แล้วเขามองว่าคุณเป็นคนที่ เจออยากเจอแล้วเนี่ยอยากเจออีก มีความผูกพันเขามองว่าคุณเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกคิดถึงได้ตลอดเวลา นะคะคิดถึงตลอดเวลาเลย แล้วก็เวลาเจอคุณในทุกๆครั้งที่พบเจอกันนะคะ ดูเหมือนคุณทำให้เขาได้จุดประกายไฟทำให้เขาได้มีความกระตือรือร้นหรือว่ามีไอเดียมีความคิดมีพลังขึ้นมาอีกครั้ง มีความสุขค่ะเป็นพลังงานของ คนมีความสุขขึ้นมาเลย มีไฟขึ้นมาซะงั้นนะคะ มีความกระฉับกระเฉงกระปี้กระเป๋า เอาจริงๆเผลอๆนี่มีไอเดียขึ้นมาจริงๆด้วยซ้ำนะเวลาที่ได้พูดคุยกับคุณหรืออยากที่จะ ทำงานด้วยกันอีกอยากที่จะต่อยอดอยากที่จะทำโปรเจกต์ด้วยกันอีกค่ะมีแผนนะคะวางแผนที่จะได้ ทำอะไรดีๆร่วมกันอีกอ่ะ แล้วเขามองว่าคุณน่ะมีพลังอะไรบางอย่างในตัวนะคะ ที่ไปเป็นแรงบันดาลใจหรือว่าไปเป็นแรงผลักดันให้เขาได้ คุณทำให้เขากระตือรือร้นแล้วก็สู้นะคะแล้วก็มองว่า คุณเป็นคนที่ไม่กลัวอะไรนะคะ สู้ ถ้าเกิดว่าอันไหนที่มันควรจะเป็นแล้วมันไม่กระเตื้องเนี่ย คุณลุยคุณบุก มันเป็นพลังงานของห้าไม้ที่มีไฟอะค่ะมันคือพลังงานของความบุกลุยแล้วขึ้นไปตรงกับอัศวินดาบด้วยอัศวินดาบเนี่ยเหมือนหุนหันพลันแล่นนะคะแต่จริงๆแล้วไพ่สองใบแรกนี่คือคิดมาเยอะแล้วนะคะก่อนที่จะทำ แล้วก็รอจังหวะ ถ้าถึงเวลาถ้าเกิดมันควรได้แล้วมัน ไม่ได้เนี่ยก็ ตรงประเด็นอะเป็นคนที่สู้ได้ตรงประเด็นแล้ว พยายามที่จะแสดงจุดยืนอยู่ตลอดเวลานะคะเป็นคนที่มีจุดยืนเป็นของตัวเอง แล้วก็ ชอบแข่งขันนะไม่กลัวนะไม่กลัวการแข่งขันนั่นก็คือคนที่สู้นั่นเองสู้เพื่อจุดยืน สู้เพื่อสมมติว่าถ้าใครเป็นคนที่นัดเวลากันแล้วเนี่ยช้าเกินกำหนดเนี่ยคุณไม่รอนะเนี่ยพลังงานแบบเนี้ย ขออีกนะคะขออีก3แล้วกันปกติดู 5-6 ใบ ขออีก3ใบและใต้สำรับนะคะ ว่าเขามองคุณยังไง เป็นคนเก่งค่ะ บริหารเวลาเก่ง ทำอะไรรู้ค่ะ รู้จังหวะ ประเมินสถานการณ์เก่งด้วยนะคะ แล้วก็ ถ้าอยู่ในเรื่องของการเงินการงานก็แสดงว่าน่าจะทำงานทั้งสองอย่างควบคู่ไปด้วยอะค่ะ งานหลักกับงานรองนี่น่าจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงก็เป็นไปได้นะคะ แต่ว่าเอาอยู่ ทั้งงานหลักทั้งงานรองเนี่ย มันคือตัวของคุณนะคะ คุณใส่พลังงาน ในงานหลักก็เป็นตัวคุณเหมือนกัน แม้ว่าพลังงานของงานรองของคุณก็เป็นตัวของคุณเหมือนกัน เขามองว่าคุณ balance ชีวิตได้ดีนะ หรือถ้าไม่งั้นก็ในเรื่องของงานหลักของคุณ คุณอาจจะมีความสามารถหรือสามารถทำอะไรได้มากกว่าหนึ่งอย่างแล้วทำได้ดีด้วยอะ The Magician เก่งอ่ะ โอ้ เลื่อนลงมาก็ได้ มีความเก่ง เก่งกาจ วางแผนเก่งนะคะ คิดก่อนทำ เวลาทำแล้ว คิดนะใช้เวลานานนะ เขามองว่าเวลาคุณคิดจะทำอะไรคุณใช้เวลานาน แต่เวลาทำเนี่ยทำใช้เวลาแป๊บเดียว เพราะว่าคิดมาก่อน วางแผนมาก่อน มีลำดับชัดเจน แล้วก็มีเซนส์เข้ามาช่วยในเรื่องของการทำงานด้วย แล้วใต้สำรับคุณได้อะไร ได้ The Sun ที่เขามองว่าคุณอะมีชื่อเสียง แล้วก็มีความโดดเด่นในสิ่งที่คุณทำอยู่อะไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามนะคะ มีไพ่สีดาบใต้สำรับของใต้สำรับ ความนิ่งของคุณทำให้คุณประสบความสำเร็จ ความสงบนิ่ง ไอ้มองว่าการทำสมาธิมากกว่านะ เวลาที่คุณไม่ได้คิดถึงสิ่งใด ไม่ว่าจะเป็นอดีต อนาคต ปัจจุบัน อยู่นิ่งๆอะดูเหมือนว่ามีพลังอำนาจนะ ไพ่เรียงมาสุดท้ายท้ายสุดทนได้ The Magician กับ The Sun เก่งค่ะ ไพ่ The Sun เนี่ยคือไพ่ที่สุดๆในสำรับนะ สำหรับผู้ที่ คนมีชื่อเสียงนะจะชอบสำรับนี้มากเลยนะ ผู้ที่มีความโดดเด่นเด่นดังนะ โด่งดังเนี่ย เขามองว่าคุณไปทำอะไรมา ทำไมคุณดูสง่า ดูดีขึ้นน่ะ The Magician กับ The Sun มาท้ายๆเนี่ยนะ แต่คุณก็ยังวางตัว นิ่งได้อีก ยังนิ่งได้อีก ยังคุมโทน ยังคุมความเป็นตัวของตัวเองได้อีก แต่ดูแซ่บมากนะ The Magician กับ The Sun ดูสดใส แล้วก็ดูเป็นคนมีชื่อเสียงด้วย พลังงานโดดเด่น ใครๆก็มองอะค่ะ The Magician สำหรับนี้คือหล่อเข้มมาก ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนั่นก็แสดงว่าคุณมีความคม ความขลังอยู่ในตัวจริงๆ อย่างที่ไพ่ Oracle บอกนะ แล้วพลังงานคุณจำไพ่ The Oracle ได้ไหม The Oracle ได้ไหมที่มี Blue Temple มี The High Priestess แล้วแถมยังมีไพ่หมอผีขึ้นมา นั่นคือพลังงาน The Magician The Magician เสื้อผ้าหน้าผมเขาเนี่ยมีทั้งขาวแดงดำ มีทั้ง passion อยู่ในนั้น และมีการมีคุณทำอะไรก็มีคุณธรรมนะคะ ไพ่สีชุดสีขาวของเขาเนี่ยคุณธรรมคุณงามความดี สีดำนี่ก็คือว่าการที่ไอมองว่ามีความลึกลับเอาชนะความ ความร้ายๆได้นะคะมีความเก่งกาจทำอะไรทำจริงนะคะความ dark เนี่ยทำอะไรทำจริงแล้วก็เป็นเพื่อนกับความมืดมิดได้ไม่กลัวความมืดนะคะ เนี่ยสิ่งที่เขามองมาแล้วเขามองคุณแบบ เป็นในเรื่องราวของ ความขลังความเวทมนต์คาถาจิตวิญญาณ แต่ว่า สุดท้ายนะก็มองว่าในเรื่องของการมีชื่อเสียงเป็นพลังงานในตัวคุณที่ดูโดดเด่นดู เป็นตัวแม่ดูเป็นแม่ทัพอะไรประมาณนั้นเลยนะคะเขามองแบบนั้นแต่ว่าคุณก็ยังมีความ ไปใต้สำรับมาลึกๆในใจคุณแล้วคือคุณไม่ได้ลุ่มหลงกับภายนอกเท่าไหร่อ่ะยังบอกอยู่ว่าคุณมีสติสมาธิ กำกับตัวเองอยู่เสมอนะ อันนี้ไม่รู้ว่าเขามองเห็นหรือเปล่านะแต่ว่าไอมองว่าคุณเป็นแบบนี้คุณเหมือนคุณไม่หลงตัวเองอ่ะไม่หลงในชื่อเสียงไม่หลงในอะไรหลายๆอย่างแม้ว่าความรู้คุณก็ไม่หลงนะเป็นคนที่พัฒนาความรู้อยู่ตลอดเวลาด้วยซ้ำก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังกัน ขอบคุณจริงๆขอบคุณทุกการสนับสนุนที่คุณให้ไอมาไม่ว่าจะเป็นการ subscribe like share comment นะคะการที่ดูโฆษณาให้จนจบ Super Thanks แต่ต้องไม่เดือดร้อนตัวเองไม่อดค่าข้าวค่าขนมนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้ไอมานะคะไออธิษฐานไอขอให้คุณนะคะได้รับกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่านะคะได้มาหลายๆเส้นทางเลยนะคะขอให้คุณได้รับ เวลาที่คุณเดือดร้อนทุกเนื้อร้อนใจก็ขอให้มีที่ร่มเย็นที่ให้คุณได้มีความสุขกายสุขใจนะคะมาช่วยคุณไว้ทันนะคะขอให้คุณมีสติสมาธิปัญญาเฉียบคมเฉียบแหลมนะคะ ขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้ยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะ ขอให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมทั้งด้านโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ตลอดไปสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ